ดูซิมีอะไรในนี้บ้าง
มีผัก <laughs>
ผัก ไส้หมูนะคะ
เส้นนะ
เราก็ทยอยกินกันไปเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ
วันนี้นะคะเรามากันที่ร้านจ่าหมูจุ่มนะคะ ซึ่งเรามาวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะ เขาก็จะมีสองโซน เป็นโซนด้านบนกับด้านล่างนะคะ เราเลือกเป็นด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านเขานะคะ เขาก็จะมีแบบ ชุดรวมทะเลหนึ่งกิโลครึ่งกิโลนะคะ เป็นหมูเป็นปลา ถ้าสมมติเราสั่งอะไรก็สามารถสั่ง แยกไปได้นะคะ
มีเฟรนช์ฟรายชีสด้วยนี่
มีประเภทยำด้วยนะคะ
มาเฟรนช์ฟราย
ด้านหลังเขาก็จะเป็นเมนูยำอยู่นะคะ แล้วก็เป็นทอดนะคะ อันนี้เป็นเมนูผัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องดื่มค่ะ เขาเริ่มมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ไปมีผักนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชุดหมูครึ่งกิโลนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกของต้าและเนื้อของโอ๊กนะคะ
ไหนปังไม่ครึ่งกิโล
อันนี้เราเลือกเป็นแจ่วฮ้อนนะคะ โอ้ เครื่อง เต็มเต็มจ้า
อะไร
เราเริ่มทยอยใส่ไปแล้วนะคะ ต้าเขาอยากกินปลาหมึกนะคะ ใส่ไปเลยจ้า อันนี้เป็นน้ำจิ้มสามรสนะคะ
สามรส
สี อีกอันเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ตักลงมาเลยจ้า มีสองน้ำจิ้มนะคะ ถ้าใครรู้นะคะ ทายซิว่าพี่ตอนจะสั่งอะไร เหมือนเดิม มนุษย์เฟรนช์ฟรายนะ และซอสมะเขือเทศของเขานะคะ ซอสพริกอะไรก็ไม่กิน นี่นะคะ ของเราเริ่มแล้วนะคะ คือ เอาง่ายๆคือใส่ทุกอย่างไปในนี้นะคะ รอสุกอย่างเดียวนะคะ
ปลาหมึกกินได้ลูก
ต้นไม้ดูหน่อย โอ้โหนี่นะคะ เต็มเต็ม
อยากรู้ว่า
ทั้งหมูทั้งผักนะคะ
ที่มันเป็น มันต้องปิด
อ้าว กินปลาหมึกเลยจ้า ระวังร้อน
พี่เขาจะกลับบ้านไหม
ใส่น้ำจิ้มด้วย อื้อหือ อร่อย แจ่วฮ้อนต้องรสชาติอย่างนี้นะคะ โอ๊คบอก มีผักมาด้วย ขอบอกนะคะว่าน้ำจิ้มที่นี่แบบ เด็ดจริงอะไรจริงนะคะ
อยากนอน
เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วจ้า ดูซิมีอะไรในนี้บ้าง
มีผัก <laughs>
ผัก ไส้หมูนะคะ
เส้นนะ
เราก็ทยอยกินกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เราสั่งบุกมานะคะ ตาก็สายบุกนะคะ ให้รู้เลยว่านางสายบุก <laughs> อ๋อ เขามีน้ำจิ้มสุกี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากกินน้ำจิ้มสองอันนี้นะคะ
ถ้าใครอยากกินหมูจุ่มก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และอย่าลืมติดตามช่องเด็กเพจตามสายนะคะ บ๊ายบาย